มาข่าวสำคัญค่ะดิฉันเกริ่นไปแล้วช่วงนี้โค้งสุดท้ายสำหรับการเลือกตั้งแล้วนะคะดังนั้นช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวสำคัญก็คือการซื้อเสียงค่ะผู้ฟังข้อมูลนี้มาจากชมรมตรังต้านโกงค่ะเขาเปิดเผยข้อมูลว่าตอนนี้เริ่มมีการจดรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเตรียมซื้อเสียงใน4เขตหัวละ500ค่ะผู้ฟัง แล้วก็บางพื้นที่เนี่ยมีหน่วยงานรัฐ นะคะมีเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานรัฐนะผู้นำชุมชนบางคนเนี่ยลงไปเอี่ยวด้วยนะคะลงไปเอี่ยวด้วยนะข้อมูลนี้มีการเปิดเผยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะคุณชัยวุฒิสวัสดีรักษ์ค่ะประธานชมรมตรังต้านโกงค่ะบอกว่า อันนี้ข้อมูลจากชมรมตรังต้านโกงนะคะบอกว่าตอนนี้พบข่าวการจดรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเตรียมซื้อเสียง อย่างรุนแรงเลยแหละทั้ง4เขตค่ะ1 2 3 4เลยทำให้ห่วงว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีการใช้เงินเนี่ยทุ่มซื้อเสียงกันอย่างน่ากลัวเบื้องต้นตามข้อมูลที่ทางประธานชมรมตรังต้านโกงพบก็คือว่าอยู่ที่หัวละ500ค่ะผู้ฟังหัวละ500ซึ่งต่ำกว่าการเลือกตั้งครั้งก่อนนะที่สูงถึงหัวละพันแต่คราวนี้เนี่ยใช้หัวละ500ค่ะผู้ฟังเพราะว่าเที่ยวนี้เนี่ยมีจำนวนผู้สมัครแล้วก็พรรคการเมืองลงแข่งขันกันน้อยค่ะแต่ก็ต้องมารอดูช่วงโค้งสุดท้ายนะคะคุณชัยวุฒิบอกว่าช่วงโค้งสุดท้ายต้องดูอีกทีค่ะเพราะว่าอาจจะมีการปรับขึ้นเป็นหัวละ 1,000 ก็ได้ เพื่อที่จะเอาหวังชัยชนะจากฝ่ายตรงกันข้ามนะคะสำหรับที่น่ากังวลมากที่สุด คุณชัยวุฒิบอกว่าที่น่ากังวลนะน่าเป็นห่วงบางพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐค่ะ หรือมีผู้นำชุมชนเนี่ยลงไปจดรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง แล้วก็ทำความตกลงกัน นะจำนวนเงินกับชาวบ้านเองเลยกกต.ก็อ้างว่าแม้เป็นข่าวที่เกิดขึ้นแต่ก็จับกุมได้ลำบากค่ะเพราะว่าไม่มีหลักฐานชัดเจนแต่ตอนนี้เนี่ยยังอยู่แค่ชั้นเตรียมการเท่านั้นนะคะตอนนี้นะ ทั้งที่บุคคลทั่วไปต่างก็รู้ดีว่าการเลือกตั้งเที่ยวนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันระหว่าง2พรรคใหญ่ นะคะหรือระหว่างกระแสกับกระสุนค่ะซึ่งกกต.แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยอย่างน้อยต้องสามารถเข้าไปยับยั้งได้ไม่ควรจะปล่อยให้เป็นเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้นะคะเพราะว่ากกต.ตอนนี้เขาบอกว่ามันเป็นแค่ข่าวถูกไหมคะ เป็นแค่ข่าวแต่ว่าการจับกุมมันก็ยากหน่อยเพราะมันไม่มีหลักฐานใช่ไหมคะ คุณชัยวุฒิบอกไอ้เงิน500นะคะเฉลี่ยปีละ หรือเฉลี่ยเนาะ125 บาท ไม่ควรจะนำมาซื้อเสียงของใครค่ะซึ่งมันไม่คุ้มกับความเสียหายของบ้านเมืองนะคะในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะนอกจากจะเกิดกระแสข่าวการรับเงินแล้วนะคะเขาบอกว่าเกิดแล้วแต่ไม่กล้าใครถูกไหมคะไม่กล้าให้ใครซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเอาเข้าจริงแล้วนี่จะมีผลกับการเลือกตั้งครั้งนี้หรือเปล่าหรือถ้าจะมีเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะคะถึงแม้จะเป็นการพูดคุยกันนะหูในประเด็นนี้นะคะก็ เขาเรียกนะต้องลงไปดูค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าทำให้ไม่กล้าที่จะปล่อยเงินลงไปเยอะไงเพราะกลัวทุ่มไปแล้วอาจจะเสียเปล่าหรือเปล่านะคะก็คือให้เงินแต่ไม่กาส่วนปัญหาของการใช้อิทธิพลพบว่ามีบ้างแต่ไม่รุนแรงค่ะไม่ถึงขั้นข่มขู่ทำร้ายนะคะแต่ว่ามีค่ะผู้ฟังอันนี้เป็นข้อมูลจากชมรมตรังต้านโกงนะผู้ฟังอันนี้น่าสนใจนะคะกกต.ก็ต้องเชิญเขาเรียกนะชมรมตรังต้านโกงเนี่ยไปให้ข้อมูลแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่า4เขตเนี่ยพบเลยว่าหัวละ500นะคะและก็ที่สำคัญคือมีเจ้าหน้าที่รัฐ และก็รวมถึงผู้นำชุมชนเนี่ยเข้าไปเอี่ยวด้วยนะคะแต่ข้อมูลนี้ยังไม่รู้ว่าเขตไหนหน่วยงานไหนนะคะก็ต้องจี้ให้กกต.เนี่ยลงไปจัดการค่ะผู้ฟังว่ามีจริงไหมเพราะว่าเขาคงยังไม่ให้เงินหรอกแต่อาจจะให้ช่วงใกล้เลือกตั้งหรือเปล่านะคะอันนี้ข้อมูลจากชมรมตรังต้านโกงค่ะส่วนกกต.ส่วนกลางนะคะ ก็แน่นอนค่ะตอนนี้ก็ ยังไม่เป็นหลักฐานชัดเจนนะคะอันนี้พูดถึงส่วนกลางก่อนนะคุณแสวงบุญมีค่ะเลขากกต.นะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีการบอกว่ามีการเตรียมเงินเอาไว้นะคะใช่ไหมคะซึ่งเป็นการจัดเตรียมเพื่อไปซื้อเสียงนะคะด้านนี้เขาบอกว่าเป็นความผิดทั้งสองอย่างนะคะ ก็ มีการเตรียมอยู่ที่ลับก็อาจจะจับยากนะคะนี่เลขากกต.ส่วนกลางบอกนะคะว่าเตรียมอยู่ในที่ลับการจับก็ทำได้ยากก็เลยเน้นไปการป้องกันนะคะป้องกันแทนป้องปรามแทนนะคะช่วงเตรียมนะคะก็เน้นไปเรื่องของการหาข่าวนะคะเช่นจากธนาคารแห่งประเทศไทยส่งข้อมูลมาใช่ไหมคะประกอบการสอบสวนว่ามีคนเบิกเงินไปใช้มีความสัมพันธ์กับเครือข่ายญาติหรือเปล่าเป็นการช่วยผู้สมัครหาเสียงไหมหรือว่าเบิกมาเพื่อทำอะไรและไอ้ปลายทางของเงินเนี่ยไปไหนบ้างนะคะตอนนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนของจังหวัดในการป้องปรามนะคะซึ่งจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยจะมีบัญชีหัวคะแนนอยู่เขาก็จะประเมินว่าพื้นที่ไหนสีแดงแข่งขันกันเข้มข้นหรือไม่การทำงานพื้นที่เนี่ยก็ต้องทำงาน หลายหน่วยร่วมกันนะคะทั้งตำรวจผู้ตรวจการเลือกตั้งและก็ภาคประชาชนค่ะดังนั้นตอนนี้เนี่ยช่วยกันกดดันป้องกันนะคะ ช่วยกันกดดันค่ะไม่ให้มีการใช้เงินเพื่อออกมาซื้อเสียงนะคะตอนนี้เนี่ยมันมีกรณีข่าวจำได้ไหมคะที่บางตอนบนเวทีเขาบอกมีการ เกี่ยวข้องกับเงิน 7,000 ถึง 7,500 ด้วยในพื้นที่ภาคอีสานใช่ไหมคะเขาบอกว่ามีแม่ค้าบางคนเนี่ยไปโพสต์ลงโซเชียลด้วยมีการระบุว่าเป็นเงินสำหรับการซื้อเสียงนะคะก็มีการตรวจสอบนะคะเขาบอกว่าไม่ใช่เงินซื้อเสียงค่ะแต่ว่าเป็นบุคคลที่ว่านี้ขายของในตลาดแล้วก็โพสต์ใน Instagram ค่ะและมีการแคปหน้าบัญชีของแม่ค้ารายนี้เพื่อไปทำคอนเทนต์ว่ามีการซื้อเสียงซึ่งกกต.เนี่ยก็รู้ตัวคนแคปแล้วนะคะแคปหน้าจอไปแล้วแล้วก็รวมถึงคนโพสต์ไปแล้วทั้ง3คนตอนนี้เตรียมสอบสวนอยู่ค่ะพอถามว่ามีรายงานว่า เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยมีพฤติการทำเป็นหัวคะแนนนะคะจะมีการตรวจสอบดำเนินคดียังไงคุณแสวงในฐานะเลขากกตนะคะยืนยันว่ามีแน่นอนเจ้าหน้าที่ที่ไปเป็นหัวคะแนนนะคะขนาดญาติผู้สมัครหรือว่าผู้ช่วยหาเสียงก็เขาเรียกอะไรนะถ้าไปเป็นหัวคะแนนเนี่ยไม่ใช่ค่ะก็ต้องมีการตรวจสอบทั้งหมดนะคะนี่ส่วนกลางบอกนะคะคือโดยรวมแล้วเนี่ยตอนนี้ยังแค่เป็นข่าวยังไม่เจอส่วนไอ้เงิน 7,000 7,500 ที่ไปโพสต์อยู่ตอนนี้ตามหาตัวได้แล้วค่ะผู้ฟัง